สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูเชื้อรานะคะ ที่เขาลามในพอร์ตที่เราปลูกรวมนะคะ เป็นข้อเสียของการปลูกพอร์ตรวมอีกอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือถ้าเขาได้ระบาดแล้วเนี่ยเขาก็จะระบาดไปทั้งพอร์ตนะคะ อย่างพอร์ตนี้นะคะ มุมเกษตรก็ปลูกเอาไว้แล้วก็เมื่อวานนะคะ มุมเกษตรเห็นว่า สามสี่ ต้นที่เขาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยเขาเอ่อเป็นเชื้อราขาวๆแบบนี้นะคะ คือเขาเริ่มที่จะลามเนาะ มุมเกษตรก็เลยถอนเขาทิ้งนะคะ ยังไม่มีเวลามาดึงเขาทิ้งทั้งหมด แต่ว่าพอวันนี้มาดูนะคะ ต้นนี้เขามาตูกันหน้าต้นนี้เนี่ยเขาใหญ่มากนะคะ เขาก็เป็นเชื้อราไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะชูแมนนะคะ เขาเริ่มที่จะซึมออกมาเป็นสีดำๆแบบนี้ก็คือเขาติดเชื้อแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะมาดึงเขาออกนะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยเรารักษาไม่ได้แล้วทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำการถอนนะคะ ดูว่าต้นอื่นเนี่ยเขาลามไปถึงไหนแล้วนะคะ เชื้อราพวกนี้เขาอยู่ในดินเนาะ เวลาที่เขาติดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลามไปต้นอื่นนะคะ ยิ่งถ้าแบบต้นเขาติดเชื้อแล้วเราไม่ดึงออกเนี่ยเขาก็จะลามไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดึงเขาออกนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะยกเขาลงมา แล้วก็เราจะดูลองดึงดู แล้วก็เช็คระบบรากของเขาดูนะคะ ว่าต้นอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะรื้อดูนะคะ ว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาลามไปทั่วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ทั่วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเอ่อรักษาเขาได้อยู่นะคะ ต้นนี้ยังไม่เป็นไรอาการยังดีอยู่นะคะ แต่ถ้าเอ่อเขาลามไปทั่วแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรักษาเขาได้แล้วนะ พวกนี้ยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเอาเขาไปล้างรากนะคะ ล้างรากแล้วก็เอ่อล้างรากแล้วก็จะเอาเขาลงกระถางเดี่ยวนะคะ อ่า แยกออกมาก่อนเนาะ พวกนี้เป็นชูแมนดอกผักบุ้งนะคะ เป็นเชื้อผักบุ้ง แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะได้ผักบุ้งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาก็ออกดอกไปหลายต้นนะคะ ไม่มีผักบุ้งสักต้นนะคะ เนี่ยข้อเสียของการเอ่อปลูกไม้ในพอร์ตรวมนะคะ เวลาที่เขาติดเชื้อเขาก็มักจะลามไปทั่วทั้งพอร์ตนะคะแล้วก็ดินพวกนี้นะคะ เราอย่าเอาไปใช้ต่อนะ ให้เราเอาไปปลูกไม้อย่างอื่นนะคะ มุมเกษตรเคยเอาเอ่อดินนะคะ ที่ไม้เขาเน่าเนี่ยไปปลูกไม้แล้วแบบเขาก็ลามต่อนะ เพราะว่าในดินยังมีเชื้ออยู่นะคะ เราต้องเปลี่ยนดินใหม่เลยนะ อย่าเสียดายนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเขายังไม่ไม่มีเชื้อนะ เขาไม่ลามเนี่ยมุมเกษตรก็คงจะยังปล่อยเขาอยู่ในนี้อยู่นะ เพราะว่าไม่มีเวลามาเอ่อถึงแม้จะรื้อไปนะ ก็คงหาเวลามาปลูกยากนะคะ แต่ว่าทีนี้เขามีปัญหาแล้วนะ มุมเกษตรก็เลยจำเป็นต้องมารื้อเขานะคะ ต้นเล็กๆนี้เสียดายมากเลยนะ ต้นนี้เขาก็เน่าคาที่นะคะ เขากำลังสวยเลยนะ มุมเกษตรจะยังไม่ถอนลองปล่อยเขาไว้ดูซิเขาจะรอดไหมนะคะอ่าส่วนพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยจะดึงเขาออกแล้วก็อาจจะถ้ามีเวลาก็อาจจะปลูกลงกระถางเดี่ยวนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะ ปลูกในพอร์ตใหม่นะคะในกระถางในในพอร์ตรวม ต่อเหมือนกันนะคะ งานเยอะนะคะ อ่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะเราก็ดึงถ้าจะให้ดีเนี่ยดึงออกมาทั้งพอร์ตเลยนะคะจะดีกว่าเนาะแต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็ดึงแค่นี้ก็ได้นะคะแล้วก็คอยสังเกตอาการดูนะคะว่าต้นอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเขายังลามต่ออีกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องแบบดึงออกทั้งพอร์ตนะคะแต่ถ้าเขาไม่ลามแล้วเราก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้นะคะจริงๆจริงๆแล้วมุมเกษตรเนี่ยอยากจะดึงเขาออกมาทั้งพอร์ตนะคะแต่ว่าเอาตรงๆก็คือไม่ค่อยมีเวลากลัวเดี๋ยวดึงออกมาแล้วไม่มีเวลามาปลูกนะคะพอเราไม่มีเวลามาปลูกก็คือเอ่อจะทำให้ไม้ที่เราดึงออกมาเนี่ยเสียหายเปล่าๆนะคะเพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะดึงออกมาเท่าที่คิดว่า เอ่อน่าจะพ้นแล้วนะคะอ่ะบริเวณนี้นะคะเมื่อกี้เขาลามตรงนี้เนาะมุมเกษตรก็จะดึงออกมาแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยว สังเกตอาการของต้นอื่นๆนะคะถ้าเกิดว่าเขายังลามต่อเนี่ยมุมเกษตรจำเป็นที่จะต้องดึงออกทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเขาไม่ลามต่อก็ก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้ก่อนแล้วมีเวลาเมื่อไหร่เราค่อยมาจัดการนะคะพวกนี้ก็คือเขาบางบางทีเนี่ยพอร์ตหนึ่งเขาอาจจะโตไม่เท่ากันนะคะอย่างที่บางบางต้นนะคะเขามีเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยแป้งตอนตอนที่เขาเป็นต้นอ่อนมุมเกษตรไม่ได้ล้างรากเขานะคะแล้วก็เอาเขามาเอ่อปลูกเลยบางทีเขามีเพลี้ยแป้งนะคะแล้วก็ไอ้ตรงจุดที่เขาไม่โตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของเพลี้ยแป้งนะคะไปบุกทำดูดดูดน้ำเลี้ยงจากรากของเขานะคะบางทีก็จะเอ่อเขาจะจะไม่โตเป็นโซนอย่างเงี้ยเป็นโซนแบบนี้พอพอเวลาที่เราดึงออกเนี่ยเขาจะมีเพลี้ยแป้งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะคะยังไงก็ดึงแล้วก็จะดึงพวกที่เอ่อเขาเรียกว่า ชิดๆกันพวกนี้ออกด้วยแล้วกัน หวังว่าจะไม่ลามต่อเนาะถ้าลามต่อนี่ก็ลำบากหน่อยนะคะเราก็จะต้องมาดึง ดึงเขาออกให้หมดทั้งถาดนะคะ อ่ะ อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเนาะก็เป็นวิธีจัดการเบื้องต้นง่ายๆนะคะเราก็ดึงเขาออกจะให้ดีดึงทั้งถาดแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ลองทำเหมือนมุมเกษตรก็ได้เนาะเราก็ดึงออกมาบางส่วนดึงดึงออกมาต้นที่ชิดๆกับบริเวณนั้นเนี่ยดึงออกมาก่อนแล้วก็ถ้าสังเกตอาการเขาไม่ลามต่อเราก็เออไม่เป็นไรหยุดแค่นี้มีเวลาค่อยมาจัดการนะคะแต่ถ้าเขาลามต่อปุ๊บเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดึงเขาออกให้หมดนะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมา พูดถึงวิธีปัญหาของการเลี้ยงไม้พอร์ตรวมนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาเบื้องต้นในกรณีที่ เชื้อรานะคะระบาดในพอร์ตนั้นนะคะโอเคยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ